ช่วงนี้ไปดูการหารือในการพัฒนารวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย เข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หารือแนวทางการพัฒนาจังหวัดและความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา นายตีแยรีมาตู เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายอูแบโกลาริส ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและการค้า นายเซบาสเตียงเดอโวชานี เลขานุการเอกและที่ปรึกษาด้านการเมืองพร้อมคณะ เข้าเยี่ยมคารวะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมหารือแนวทางการพัฒนาจังหวัดและความร่วมมือระหว่างประเทศ ทั้งบทบาทในปัจจุบัน รวมทั้งสถานภาพและมุมมองต่อความมั่นคง ซึ่งประเทศไทยถือเป็นคู่ค้าอันดับ 3 ของสาธารณรัฐฝรั่งเศสในกลุ่มประเทศอาเซียน รองจากสาธารณรัฐสิงคโปร์และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ
เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยกล่าวว่าฝรั่งเศสมีบริษัทที่ลงทุนในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน 2 แห่ง ได้แก่บริษัทมิชลิน บริษัทยางรถยนต์นะครับและโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังส่งเสริมการศึกษาด้านภาษาฝรั่งเศสอีกด้วย ตามผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาระบุว่า ทางจังหวัดมีโครงการพัฒนาปรับปรุงท่าเรือสงขลาซึ่งเป็นท่าเรือสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อใช้ในการนำเข้าและส่งออกสินค้าภายในประเทศและต่างประเทศ พร้อมพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลารองรับการเชื่อมต่อด่านสะเดาแห่งใหม่ เพื่อรองรับยกระดับการลงทุนและการขนส่งระหว่างประเทศครับ